อบขี่รถหาว่าจ้าหนัก
หนักเลย
ยางมันดึงยางมันไหล ขี่แล้วลำบาก ขี่รถ เดี๋ยวมอบนี่ แป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหาย แต่ขึ้นเส้นก็ไอ้เหรอเบิดไปเหรอ
ใครเหรอ
จะขึ้น เทนเนอร์ก็ไอ้
ที่ไหน
บ้านอ่ะ
ไปกับ
มันร้องปันเทนเนอร์ด้วย
อ๋อที่เอาใส่นั่นนะแล้วก็ปั่นอยู่กับที่อะ
เพราะเข้าตัวพังไหนว่าเฮ้เข้าดีขึ้นอีกเตื้อ
จ้ะ
ถ้าตัว บอกว่าตัวก็ปั้นในห้อง ปั้นในห้อง คอนโดหม้อใจเย็นก็เย็น
แค่นั้นเนาะ
อันตรายก็มี เนาะ
ต้องปั่นอย่างอันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปปั่นข้างนอก
ต้องมีหลอกขากัน้
เพราะช่วงนี มันปั่นนอกบ่ได้
โอ้ย
อ้ายนั่นลงไตรกีฬาจุบ่ผอมหมดเลยอ้ายผมไหมที่ซ้อมคอมด้วยกันเชียงใหม่
อืม
ผมถามอ้ายไปไหนมานี่แต่ก่อนมันตุ้ยนะ ไอ้แจ๊กอะมันเล่นเวทแล้วมันย่างอะ
หากินไม่ไหวจริง
มันเล่นมันลงไตรกีฬาตั้งแต่ปีแล้วอะมันไล่สมัครไตรกีฬาอันนั้นแล้วก็ภูเก็ตให้ใครไปภูเก็ตขนาดไม่ได้ไปสักคำอะ แต่ก่อนมันเขียนนั่งเขียนโปรแกรมอยู่ในห้องมันกายแล้วมันออกมา อันแปลงร้านซ่อมตีอันตึกคอมตีอันเชียงใหม่นั่นน่ะมันได้ดีเหลือ
โอ
ซ่อมโน้ต้บุ๊กซ่อมอย่างเงี้ย
ไข่ก็เป็นว่ามันนั่งมือเป็นลูกน้องหรอกคุณ
มาเดี๋ยวนี้มันก็ไล่ซ่อมตามหมู่บ้านว่ะมันว่า
ตัวมันซ่อมเป็น แป๊บเดียวคน
เขามาก็ไปหาเองว่ะมันว่า
อืม
ผอมหมดเอาฟันหน้าตอหมดเออเด็ดได้กันมันเนี่ย เอาส่งรูปมาให้พอเป็นย่างย่างว่าแข่งไตรกีฬา
โอ้ยครับก่อกรรมก็ เล่นคอม เนาะ
อ้าวทำไมไม่ยิ้มอ่ะยิ้มบ้างสิ ไม่ได้กินข้าวเหรอฮะ <laughs> ชิ้นนี้ไม่ได้กินข้าวเหรอ
กินแล้ว
กินแล้ว เรียนออนไลน์สนุกไหม
ไม่สนุก
ฮะ
ไม่สนุก
เรียนออนไลน์กับเรียนในโรงเรียนอันไหนสนุกกว่ากัน
เรียนโรงเรียน
เรียนโรงเรียนเหรอทำไมอ่ะ
การบ้านน้อยกว่า
เหรอ <laughs> โอ้โห
เฮียเปอร์ขี้โกง
ใครขี้โกง
ห่างๆกัน
ตรงไหน
เด็กๆของคนนี้ห่างๆกันหน่อย
หา หาขี้โกงตรงไหน ก็เฮียเปอร์ดึง
นี่โดนจุดได้
เริ่มก่อนเริ่มก่อน เริ่มก่อนพร้อม สี่เที่ยวสี่เซต
เออ
เอา
<laughs> เอ้าไม่ใส่แว่นตา เงียเสียนละ
จากบันไดเนี่ย แหมต้องเอาเจ้เขาลงน้ำตัวเอง
<laughs>
สองคนนี่บาดแผลขวดเลยกลัวคู่ห้องไว้น้ำ
นี้ลงได้วันอาทิตย์วันเดียวเลยค่ะ
มาดิเจ๊ ว่ามันเนี่ยเดี๋ยวดูที่เองอ่ะติดอ่ะ
อันนั้นก็อยากจะกลับมา อยู่แต่วันนี้ต้องอยู่เป็นเพื่อนลูกซ้อมอะไรไม่รู้
บอกลูกมีคนน็อกแล้วอ่ะคนมันเยอะวิ่งกลับมาว่ายน้ำดีกว่า ครูวัดครูไว้อ่ะเฮียย่างอะไรวะเลยกลับมาเฮียว่ายตันไหนเลย แต่
เฮียไปไหนอะ
ไปน็อก ลูกแบทลูกคน
อ๋อ ซ่อมให้มินี่กะ ยังซ่อมเหมือนล่ะ
ไม่ใช่แล้วสี่เดือน
โอ๊ย
เฮียควบคุม balance บดีอย่างเงี้ย
ฮะ
เฮียทำ balance บดี
ตัวมันกระดกเข้ากระดกขึ้นทำไม
อืม ครับตัวขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเฮียยังทำได้เฮียก็จะว่ายกรรเชียงบ่สวย นะ ปากก้อยล้านว่านั่นน่ะ
ฮะ
สั่งเป็นว่าอย่างเงิน อ่อนน้อยอ่ะ เนี่ยหมดโอ้ยอด
ซ้ายยังมาตั้งซ้ายยังตันเปิดมาถามเฮียนเต็มหันคอนโด เดี๋ยวขอมันเปิดแต่มันถามเฮียนกัน
เอาแปลงไว้เองต้องเอาถูก
ก็ไอ้บอกผม 2,000เจ้าผมบอกเขา2,000น่ะ
ถ้าแบบ ถ้าแบบบอกไหววันไหนบอกให้ไปเถอะ
เดี๋ยวผมให้จะลดเหลือ10ครั้งพอละ
10 ครั้งถ้าเขาสอนคุณภาพมันจุดจำเป็น เขาจึงเห็นต่อเนื่อง อย่าไปสอนเยอะๆแยะๆค่ะ
ซิดนีย์
เนาะ ถ้าอ่อนมันเก่งคุณปากต่อปากคอนโดสะอาด เนาะ แล้วตัว
ไม่มีใครแซงซิดนีย์ได้สักคน
อยู่คนเดียวเดี๋ยวนี้เหมาะอันนั้น ถึงปีบ่
ลูกศิษย์ครูซับอยู่หั่นคนเหรอ
อ่า
ไอ้ต้นกล้า
อ่า
ผมไม่เรียนแล้วครับผมว่ายน้ำผมเตะบอล <laughs> ต้นกล้า <laughs> มีต้นกล้ากับไอ้เวียนหนึ่งกับละออน
ไอ้ต้นกล้าไหนวะ
ปั่นรถถีบเล่นกับผมมันสองคน
ไอ้ต้นกล้าเนี่ย
เดี๋ยวรอสระเปิดเดี๋ยวเอาเฮียไปลองสระก็ยาวเนาะที่คอนโด
แค่16นี้ก็จะตาย
<laughs>